ฉันยังเป็นคนที่รักเธอหมดใจ ฉันยังได้แต่คิดถึงเธอเรื่อยไป ฉันยังดูรูปถ่ายที่เราชิดไกล อยู่ทุกวัน ฉันยังรอคอยให้เธอนั้นกลับมา ฉันยังกาปฏิทินทุกคืนวัน เพราะคำเดียวระยะทางที่มาขวางกัน เราไว้ ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที ฉันกลัวใครทำให้เธอนั้นเปลี่ยนไป ฉันกลัวสิ่งที่ไม่แน่นอนมากมาย ฉันกลัวคำว่าเสียใจ เธอรอฉันได้ ใช่ไหม ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียว ยังรอฉันแค่คนเดียว เธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยัง ดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอกให้รู้ที ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเราใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที อยู่ตรงนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
ฮะ
ฝากเพลงนี้ให้ไปถามเธอดู อยากจะรู
เอาเอง้
ในความเป็นไป เธอ
รีทำท่าหยอกล้อกับพจน์หน่อย
ยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า
เสียงเข้าได้โอ้ยไม่ต้องมองกล้อง ทำท่าหยอกล้อทำท่าหยอกล้อ
เธอยัง
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
จำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยัง
มึกแม็ก
มีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
เอาใหม่ข้าหมุนอยู่
เธอยังคิดถึงฉันทุกเวลาอยู่หรือเปล่า เธอยังดูรูปเรา ใบเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจ
ก็ สาเหตุที่เลือกภาคไฟมานี่ก็ คือเป็นภาคที่เกลียดน้อยที่สุด แล้วก็เข้ามาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ก็เรียนไปเรื่อยๆ แต่ก็พอได้มาเป็นเพื่อนกับแต่ละคนก็เลยรู้สึกว่าชีวิตมหาลัยเนี่ย มันสนุกกว่าที่คิด ได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ถึงแม้ส่วนใหญ่มันจะไร้สาระก็ตาม แต่ก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมหาลัย ออกไปทำงานแล้วก็ไม่รู้แต่ละคนจะเป็นยังไงบ้าง ก็อยากจะกลับมาเจอกันใหม่ เรื่อยๆ มาทำ อะไรไร้สาระกันอีกเนาะ ก็ แล้วเจอกันใหม่
ก่อน ก็มีก่อน
อ๋อ ก็ ฝากบอกถึงเพื่อนๆเลยแล้วกันก็ เออที่ผ่านมาก็มีเรื่อง เข้าใจผิดอะไรก็เยอะ มีปัญหาอะไรกันก็เยอะ เออ แต่ว่าเออก็พอมานึกถึงว่าเราคงไม่ได้เจอกันแล้วว่าเออ บางทีก็แค่คิดเหมือนกันว่า เรื่องบางเรื่องเราก็ลืมๆมันไปก็ดีเนาะเก็บแต่เรื่องดีๆไว้ดีกว่า เออ แล้วสำหรับทุกคนล่ะถ้ามีอะไรที่เคยทำมาก็ เออขอโทษด้วยถ้าเกิดทำอะไรให้ ไม่พอใจอะไรอย่างนี้ แต่ที่ทำก็ไม่ได้มีเจตนาอะไรก็ยัง เป็นเพื่อนที่ดีให้เหมือนเดิม ก็ยังคิดในสิ่งดีๆให้เหมือนเดิมเสมอไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เออไว้เจอกันอีกทีแล้วกัน ก็
ก็ใจหายเหมือนกันนะเราไม่ได้เจอกันแล้ว กับเพื่อนๆทุกคนไม่เคยเสียใจนะที่ได้ได้รู้จักกัน กับน้องๆก็เหมือนกัน ยังรักเสมอนะ แล้วก็หวังว่าสักวันเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันอีกไปเจอกันอีกนะ
ก็เออแม็กแล้วกัน อย่างนี้อย่างนี้ก็แม่ง ทำไมชอบตัดกำลังใจตัวเองจังวะ ตลอดเลยมึงอะ มึงก็ เออให้ทำงานก็ ให้มองโลกบวกๆไว้เยอะๆแล้วกันแล้วก็คิดว่ามึงใช่ คิดว่ามึงทำได้ กูว่ามึงทำงานอ่ะมึง ได้อยู่แล้วล่ะไม่ต้องซีเรียสหรอก งานมึงอ่ะ กูดูมึงทำงานมากูก็รู้ว่ามึงทำงานได้ แน่นอน คนก็มึงอย่าหล่อมากแล้วกัน อืมอย่าหล่อมากเฮ้ย ทำงานก็ เดี๋ยวเจอกันอยู่อยุธยา เออ ส่วนพวกปุ๋ยพลอยก็ เออก็ ไงล่ะ
ก็เชื่อนะว่าวันหนึ่งเมดกับพลอยจะได้เจอคนที่เขารักเมดจริงๆรักพลอยจริงๆจะได้มีความสุขเหมือนคนเขาสักที
อืมก็ ทำอะไรไม่พอใจก็ ลืมๆไปแล้วกันขอให้มันผ่านไปแล้วกันพอละ อืมเดี๋ยวไม่เจออีกแล้วอย่า ทิ้งไว้ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลยอืม ส่วนไอ้คนตากล้องเนี่ยก็ เออ รอให้รอให้มากๆรอวันรอคืน อีเหี้ยทำ
มีแฟนเร็วๆ <laughs> เพื่อนอยากเห็น
ทำงานก็ อ่าหาความรู้เยอะกัน อย่าขาดอย่าเก่งทฤษฎี เออปฏิบัติด้วยอย่าลืมล่ะ บ๊ายบาย
มีอะไรมาก จากวันนี้จากหลายๆวันมาถึงวันนี้ ก็นับเวลาถึงเกือบสี่ปีที่พวกเราได้มาอยู่ด้วยกัน ความทรงจำนี้ มันเป็นแค่ความทรงจำเล็กๆสี่ปี ที่อยู่ร่วมกัน ได้ยิ้ม ได้เศร้า ต่อจากนี้ แต่ละคนก็มีทางของตัวเอง ก็ขอให้มีความสุขในทางของแต่ของที่ทุกคนเลือก
ก็สำหรับกระเช้าก็รู้สึกดีกับพี่ทุกคนและดีใจที่ได้รู้จักยังไงก็จบแล้วก็ขอให้ได้งานดีๆมีความสุขในชีวิต บ๊ายบาย
อ่ะก็สุดท้ายเราก็ เดินทางมาถึง จุดหมายของเราในเวลาสี่ปีที่เราหวังกันมา จบกลายเป็นวิศวกรจนๆ ไม่อยากจบอ่ะ ที่จริงก็ ยังอยากอยู่ต่ออยากอยากสนุกพวกแกอยู่ อยากไปเที่ยวไหนว่าจะไปเลยกันไปนอนบ้านคุณอาก็ไม่ได้ไปเลย เหลืออีกหลายอย่างที่ไม่ทำไอ้โปรเจกต์ที่มัน fail กับแม็กก็ยังค้างคาใจอยู่เอาไงดีแม็ก ใช้ได้อยู่ อ่าทำไม่ได้แต่ก็สุดท้ายก็ เราก็คงต้องแยก จากกัน แยกไปตามทางของแต่ละคนที่ จะต้องตามตามหน้าที่ของตัวเอง ไอ้ริว มันก็หวังว่าคงได้ที่เรียนต่อที่ดี จบมาเป็นอาจารย์หน้ามันยังคงเป็นอาจารย์ได้ดี ส่วนบักรอ ก็ ขอให้มีแฟนเร็วๆแล้วกัน การทำงานมันคงไม่ต้องน่าห่วงอ่ะ ก็หวังว่าอีกสักสองสามปีจบจากเรดีไปคงได้ไปฝากงานกับผู้จัดการแท็ก แม็กกับกระเช้าก็อืมหวังว่าคง ได้บัตรเชิญเร็วๆนี้แล้วกัน อาร์มกับแก้วก็เชื่อว่ายังคง รักกันยืนยาว สุดท้ายสุดท้าย อย่าลืมไปงานแต่งงานค่ะ
เป็นไงบ้างสำหรับไอ้ MV ที่ทำให้ดู หวังว่าคงจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนนะ <laughs> ก็เพื่อนๆคงได้พูดความรู้สึกกันหลายคนแล้วล่ะ ก็คงจะไม่พูดอะไรมาก เพราะว่าการกระทำมันสำคัญกว่าคำพูด ก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะ ไม่ว่าจะเป็นแม็ก อ้น อาร์ม ริว ที่คอยเป็นเพื่อนที่ดีมาตลอด ถึงแม้ว่าเขาจะมีคนที่รู้จักเยอะ เหมือนจะมีเพื่อนเยอะ แต่ว่าเพื่อนที่สนิทที่สุดในชีวิตมหาลัย ก็คือกลุ่มที่ไล่มานี่แหละ อนาคตไม่รู้เป็นยังไงนะ แต่ก็ทุกวันนี้ ถ้าเกิดไม่มีพวกแกบางทีอาจจะไม่มีเขานั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้ คงรู้ว่าเพื่อนเนี่ยมีสำคัญขนาดไหน สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ก็ถ้าเกิดได้ดูคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมคิดถึงกันบ้างนะ แล้วเจอกันอีกที
ยังมี
บ๊ายบาย
ใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก ให้รู้ที